ดังๆนะครับ ให้ก้องไปทั่วโลกเลยให้รู้เลยว่าวันนี้เราประกาศตัวเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตั้งตนแล้ว วันนี้เรา delete ของต่างๆ ที่ไม่ดีออกจากร่างกายและจิตใจออกไปให้หมด วันนี้เรารับซึ่งคาถาเงินล้านนะครับรจนาพระเดชพระคุณโดยนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมตั้งจิตตั้งใจว่าพร้อมกันกับผมนะ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปลายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ